อุ๊ย น่าจะจริงตามที่คุณนิวหนวดบอกแล้วล่ะค่ะทุกคน ล่าสุดค่ะเขาเจอกันแล้วล่ะค่ะคู่นี้ คุณนิวหนวดค่ะและนางเอกสาวสวยพิ้งค์พลอยปภาวดีนั่นเองค่ะ เพราะค่ะ เมื่อคุณนิวหนวดมาไลฟ์ที่ไรค่ะก็พูดถึงแขกรับเชิญผู้หญิงค่ะ ที่จะมาออกรายการนิวพาซ่าของคุณนิวหนวดนั่นเองค่ะ ตามรอดูคอนเทนต์ของทั้งคู่กันได้นะคะ เชื่อว่ามาออกแน่นอนค่ะ ล่าสุดค่ะ ไอ จี Story ค่ะของนางเอกสาวคนสวยค่ะ พิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ ก็ได้อัปเดตความเคลื่อนไหวมาฝากแฟนๆนั่นเองจ้า รอฟังช่วงท้ายคลิปนะคะ เราจะเอาเสียงการพูดคุยค่ะของทั้งคู่มาฝากแฟนๆแน่นอนค่ะ ตามรอลุ้นรายการ นิวพาซ่ากันได้นะคะ ออกอากาศทุกวันจันทร์ค่ะ เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง เจ็ด เอส ดี กดหมายเลข สามสิบห้า นั่นเองค่ะ เรียกว่าสวยน่ารักสุดๆเลยล่ะค่ะ คนนี้พิ้งค์พลอยปภาวดีค่ะ รอดูคอนเทนต์กันว่าคุณนิวหนวดจะพาพิ้งค์พลอยทำอะไรกันนะ รอชมความสนุกกันได้เลยจ้า ไปฟังเสียงของทั้งคู่คุยกันต่อเลยค่ะ
ฮัลโหล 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 มาแล้วนะครับ หลังจากที่หลายคนเนี่ยโหวตแขกรับเชิญผู้หญิง นิวพาซ่าพามา มีจริงๆ พิงพลอยมีจริง
มัว
ไม่แล้วใส่เสื้อยังไงอ่ะ
นี่ไง
ก็คือ
แมว
คนรักแมวเหรอ
ใช่ค่ะรักแมวแล้วพี่นิวล่ะ
เออ นี่ไงก็รักเหมือนกัน นี่เธอใส่มาแค่แบบ แค่ดำอันนี้ฉันดำทั้งตัวจ้ะ ให้มันแตกเลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เราไม่เป็น <laughs>